สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สามสิบแปดแล้วนะคะ วันนี้สาระการเรียนรู้ก็ยังอยู่ในสาระที่สี่นะคะ สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กค่ะ แต่หน่วยการเรียนรู้ของเรานั้นเป็นหน่วยเรื่องของผู้นำพอเพียงนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องการมีเหตุผลนะคะครูจะให้เด็กๆฟังนิทานหนึ่งเรื่องนะคะ มาฟังกันค่ะ
มะลิจอมแก่นตอนเด็กดีมีเหตุผล
มะลิ วันนี้จะไปห้างสรรพสินค้า แม่จะมาซื้อของกินและของใช้เข้าบ้าน ไม่ซื้อของเล่นนะคะ
มะลิไม่ซื้อของเล่นค่ะ
เพราะว่าที่บ้านเราอ่ะของเล่นเยอะแล้วนะลูก
เดี๋ยวพ่อจะไปซื้อของส่วนตัวทางโน้นก่อนนะ
จ้า มะลิช่วยแม่ซื้อของหน่อยนะ เริ่มที่เนื้อหมูก่อน มะลิถือถุงให้หน่อยค่ะ เรียบร้อย เก่งมากลูก ต่อไปก็มะนาว มะลิช่วยเลือกมะนาวลูกใหญ่ๆให้แม่หน่อยค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ มะลิหยิบใส่ถุงเลย เอาสิบลูกนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครบแล้วค่ะ
เก่งมากค่ะ หนูช่วยแม่ได้เยอะเลย
มะลิจะเอาอันนี้ค่ะ
อ้าว เราตกลงกันแล้วนะว่าจะไม่ซื้อของเล่น
ไม่ตกลงค่ะมะลิจะเอาอันนี้
มะลิพูดเบาๆ เสียงดังรบกวนคนอื่นเขา
มะลิจะเอาอันนี้จะเอาอันนี้จะเอาอันนี้
มะลิ แม่บอกว่าไม่ซื้อของเล่นไง ที่บ้านมีเยอะแล้ว
ของเล่นมันพังแล้วมะลิจะเอาอันนี้
แค่ชิ้นเดียวนะ
มะลิ มะลิมากับพ่อก่อนค่ะ ไป คุณไปซื้อของต่อเถอะ ไหนบอกพ่อสิ หนูร้องไห้ทำไม
ก็หนูอยากได้ของเล่นนะคะ
พ่อรู้ว่าหนูชอบมันมาก
อือหือ
หนูโกรธคุณแม่ที่ไม่ซื้อให้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไหนบอกคุณพ่อสิทำไมหนูถึงอยากได้ของเล่นชิ้นนี้หืม
หนูอยากเล่นทำกับข้าว แต่คุณแม่ไม่ให้เอากระทะในครัวไปเล่นค่ะ
อ๋อ แล้วหนูได้บอกคุณแม่ไหม
ไม่ค่ะ
คราวหลังหนูต้องบอกนะ คุณแม่จะได้เข้าใจ
ค่ะ
แต่ครั้งนี้หนูสัญญากับคุณแม่ว่าจะไม่ซื้อของเล่น จำได้ใช่ไหมคะลูก
อืออือหือ
มะลิไม่ซื้อของเล่นใช่ไหมคะ
อือหือ
มะลิรู้ไหมทำไมแม่ไม่ซื้อของเล่นให้
ที่บ้านเรามีของเล่นเยอะแล้วค่ะ
ใช่ลูก คุณแม่เขาก็เลยไม่อยากให้มะลิซื้อเพิ่มอีกไงคะ เราต้องช่วยกันประหยัดเงินนะลูก อะไรที่ไม่จำเป็นต้องซื้อ อย่างของเล่นมะลิก็มีเยอะแล้ว เล่นของเล่นที่บ้านไปก่อน ไว้ถ้าวันเกิดมะลิอยากได้อะไร ค่อยคุยกันอีกที ดีไหมคะ
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้ที่หนูส่งเสียงดังใส่คุณแม่ คุณแม่จะรู้สึกยังไงนะ
เสียใจค่ะ
อืม ถ้าอย่างนั้นมะลิควรจะทำยังไงดี
ไปขอโทษค่ะ
มะลิน่ารักมากลูก ไป เราไปขอโทษคุณแม่กันนะคะ สอนลูกให้มีเหตุผล โต้แย้ง แต่ไม่โต้เถียง เขาจะเป็นเด็กที่คิดเป็น และอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ดี
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย